มาตรการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางเริ่มแล้วนะคะ 1 เมษายนนี้ใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตข่าวสารการช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็มีหลาย ๆ มาตรการเลยค่ะ ที่เริ่มให้ความช่วยเหลือเริ่มเปิดลงทะเบียนในวันที่ 1 เมษายนนะคะหนึ่งในมาตรการนั้นนะคะก็จะมาช่วยเหลือคนเป็นหนี้ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เริ่มแล้วค่ะสำหรับการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ค่ะ ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าธปทนะคะ ได้เริ่มมาตรการแก้หนี้บัตรกดเงินสดเรื้อรังกลุ่มเปราะบางนะคะกำหนดเงื่อนไขรายละเอียดต่อเดือนน้อยกว่า 20,000 บาทนะคะสำหรับลูกหนี้แบงค์นะคะหรือว่าน้อยกว่า 10,000 บาทสำหรับลูกหนี้นอนแบงค์ค่ะ โดยลูกหนี้จะได้รับการแจ้งเตือน และสมัครใจเข้าร่วมมาตรการปิดจบหนี้และสมัครใจเข้าร่วมมาตรการปิดจบหนี้เรื้อรังนะคะ หากสมัครใจเข้าร่วมจะปิดจบหนี้ภายใน 5 ปีนะคะก็จะคิดดอกเบี้ยไม่เกิน 15% ต่อปี คุณสมบัติลูกหนี้ที่เข้าข่ายหนี้เรื้อรังนะคะ ก็คือลูกหนี้หนี้สินสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับประเภทวงเงินหมุนเวียนนะคะ ไม่รวมสินเชื่อที่มีทะเบียนรถยนต์เป็นประกัน สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล และบัตรเครดิตนะคะ โดยหนี้นี้จะต้องไม่เป็น NPL ค่ะ และชำระดอกเบี้ยมาแล้วนะคะ รวมกันมากกว่าเงินต้นที่ชำระมาทั้งหมดเป็นระยะเวลานานนะคะ ซึ่งก็แบ่งได้ 2 กลุ่มค่ะ คือ 1 ลูกหนี้ที่เริ่มมีปัญหาเรื้อรังนะคะ ลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้นนะคะ รวมกันมาแล้ว 3 ปี แต่ไม่ถึง 5 ปีนะคะ โดยลูกหนี้เนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนเพื่อกระตุกพฤติกรรมให้จ่ายชำระหนี้เพิ่มเติม และพิจารณาขอความช่วยเหลือให้สามารถปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ 2. ลูกหนี้ที่เป็นหนี้เรื้อรังนะคะ ก็คือลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้นรวมมาแล้ว 5 ปี และมีรายได้ต่อเดือนน้อยกว่า 20,000 บาทนะคะสำหรับลูกหนี้สถาบันการเงิน และบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงิน หรือน้อยกว่า 10,000 บาทสำหรับลูกหนี้นอนแบงค์นะคะ โดยลูกหนี้เนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือน และสมัครใจเข้าร่วมมาตรการปิดจบหนี้เรื้อรัง ด้วยการเปลี่ยนประเภทสินเชื่อนะคะ เป็นสินเชื่อผ่อนชำระรายงวดนะคะ ให้ปิดจบภายใน 5 ปี ด้วยอัตราดอกเบี้ยแท้จริงที่ไม่เกิน 15%ต่อปีค่ะ โดยลูกหนี้นะจะต้องปิดวงเงินสินเชื่อที่เข้าร่วมมาตรการ เพื่อให้ปิดจบหนี้ภายใต้มาตรการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีรายงานประวัติข้อมูลเครดิตว่าได้เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวด้วยนะคะ ลูกหนี้ทั้ง 2 กลุ่มนี้จะได้รับการแจ้งเตือนเป็นรายบัญชีอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งผ่านช่องทางที่ตกลงกันไว้กับเจ้าหนี้อย่างน้อย 1 ช่องทางนะคะ อย่างเช่นจดหมายอีเมล SMS หรือแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการชำระหนี้เพิ่ม ตลอดจนสมัครเข้าร่วมมาตรการปิดจบหนี้เรื้อรังนะคะ หากลูกหนี้ต้องการทราบสถานะของตนเองนะ ใครที่เข้าข่ายนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่สาขา หรือ call center ของผู้ให้บริการเพื่อตรวจสอบสถานะ และสอบถามรายละเอียดการเข้าร่วมมาตรการแก้หนี้เรื้อรังได้เลยนะคะ ใครเป็นหนี้แบบนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อสถาบันการเงินที่เราเป็นหนี้อยู่ได้เลย เพื่อเข้าร่วมมาตรการแก้หนี้ในส่วนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งมาตรการดีๆค่ะ ช่วยเหลือประชาชนนะคะ ไม่มีหนี้ดีที่สุดเลยนะคะ แต่หากจำเป็นต้องเป็นหนี้แล้วและมีปัญหานะคะ เขาก็มีทางออกมาให้ ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์กันด้วยค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ